ตอนที่ 8 งานร้อยบุปผา สวีจิ้นยี่สามารถผ่านเข้ารอบไปอย่างง่ายดาย มิหนำซ้ำ จากเสียงขลุ่ยอันไพเราะของสวีจิ้นเหยา ยังทำให้นางได้ดอกไม้มากสุดเป็นอันดับหนึ่ง เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีคุณชายหลายคนพากันหันมาสนใจนาง แต่เจ้าตัวกลับไม่ได้ดีใจอะไรกับเรื่องนี้ ติดจะหงุดหงิดด้วยซ้ำ เพราะป่านนี้นางยังไม่ได้เจอหน้าจูหงจ้านเลย อีกอย่าง กระโจมของตระกูลจูตั้งอยู่ในที่สำหรับขุนนาง ซึ่งอยู่ห่างจากกระโจมของตระกูลพ่อค้าไม่น้อย ทำให้นางไม่อาจไปหาชายหนุ่มได้ และเรื่องเหนือความคาดหมายอย่างคุณหนูสวีได้ดอกไม้เป็นอันดับหนึ่ง ก็สร้างความไม่พอใจให้ฮาวาเซียวที่ครองตำแหน่งว่าที่ท่านหญิงเป็นอย่างมาก ถึงกับคิดวางแผนกำจัด แต่เรื่องนั้นคุณหนูสวีหาได้รับรู้ เพราะหลังจากที่ฮ่องเต้เสด็จมาถึง และเข้าประทับในกระโจม หญิงสาวทั้ง50คน จะถูกจัดแยกไปตามกระโจม50หลังก่อนถึงพื้นที่ของงานล่าสัตว์ เพื่อคัดแยกให้เหลือเพียง10คนที่จะเข้าไปแสดงความสามารถต่อหน้าพระพักตร์ นั่นถึงจะเป็นการแข่งขันที่แท้จริง จิ้นยี่ถูกเชิญให้ไปอยู่ใน50กระโจมเหมือนผู้เข้ารอบคนอื่นพร้อมกับสาวใช้เพียง1คน แต่สาวใช้ของนางผู้นี้กลับมีรูปร่างสูงใหญ่ราวกับบุรุษ การแข่งขันรอบนี้ก็คล้ายรอบแรก เพียงแต่ต้องแสดงความสามารถหลายอย่าง ตั้งแต่ปักผ้า ทำอาหาร เขียนพู่กัน ทุกคนจะทำทุกอย่างในกระโจมแล้วนำออกมาวางที่โต๊ะด้านนอก เพื่อให้ผู้คนได้ชมดูและเป็นผู้ตัดสิน ถึงแม้ว่าอาจจะมีหลายคนที่คิดโกงโดยการให้สาวใช้เป็นผู้ทำแทน แต่นั่นนับว่าไม่ใช่ปัญหา เพราะท้ายที่สุดแล้ว หญิงสาวที่ผ่านเข้ารอบก็ต้องแสดงฝีมือต่อหน้าผู้คนมากมายอยู่ดี แต่จิ้นยี่กลับไม่ได้คิดไกลถึงเพียงนั้น หลังจากที่เข้ามาในกระโจม นางก็เปลี่ยนเป็นชุดสาวใช้ทันที ทั้งยังใช้เขม่าดำก้นหม้อที่เตรียมมาทาผิวให้ตนเองกลายเป็นคนดำคล้ำเพื่อปิดบังรูปร่างที่แท้จริง ส่วนสวีจิ้นเหยาต้องนั่งอยู่หลังม่านในฐานะคุณหนูสวีแทนน้องสาว พอการแข่งขันเริ่มขึ้น จะมีคนนำอุปกรณ์ปักผ้า ทำครัว และเครื่องเขียนเข้ามาส่งให้ เพื่อตรวจสอบผู้ที่อยู่ภายใน หลังจากนั้น งานชิ้นแรกที่ต้องทำ คือปักถุงหอม พี่ใหญ่ ข้าจะออกไปแล้วนะ ท่านระวังตัวด้วย เจ้าเองก็เหมือนกัน หากมีอะไร รีบกลับมาบอกพี่ทันที รู้หรือไม่ เจ้าค่ะ สวีจิ้นยี่ลอบออกจากกระโจมเพื่อไปพบสหายที่รออยู่ในป่า โดยไม่จำเป็นต้องห่วงการแข่งขัน เพราะพี่ชายของนางเก่งเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว และสวีจิ้นเหยาก็ไม่ได้ทำให้น้องสาวผิดหวัง เพราะดอกไม้ที่ได้จากการปักถุงหอม ล้นออกมาถึง10ตะกร้า ทิ้งห่างจากคุณหนูวา และอีก48คนถึง10ส่วน ทำให้วาเซียวโกรธจนแทบคลั่ง นางก็ไม่เชื่อว่าสวีจิ้นยี่เป็นผู้ปักถุงหอมด้วยตัวเอง เพราะหลังจากที่ผ่านรอบแรกเข้ามา หาวาเซียวก็ส่งคนไปสืบเรื่องของสวีจิ้นยี่จนได้ข้อมูลมาอย่างรวดเร็ว ว่าแท้จริงแล้วนางทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง เพราะฉะนั้นผู้ที่ทำต้องไม่ใช่สวีจิ้นยี่แน่ พอคิดได้ดังนั้น มุมปากของฮาวาเซียวก็ยกขึ้นเป็นรอยยิ้มชั่วร้าย นั่งขีดเขียนอะไรอยู่สักพัก ก็หันไปสั่งสาวใช้ เจ้าเอาจดหมายนี่ไปให้ท่านแม่ อย่าให้ใครเห็น เข้าใจไหม เจ้าค่ะ ส่วนผู้ที่กำลังตกอยู่ในแผนร้ายของผู้อื่น เวลานี้กำลังเดินตามเสียงนกเข้าไปในป่าลึก จนกระทั่งเจอกับพวกเจ้าอ้วนใช่ ที่กำลังนั่งซุ่มอยู่บนหน้าผา ในตอนที่เด็กหนุ่มทั้งห้าเห็นนางถึงกับกลั้นขำกันจนหน้าดำหน้าแดง จนจิ้นยี่ต้องถลึงตาใส่ พวกเขาถึงได้หยุด เจ้าอ้วนใช่บุ้ยปากให้นางมองลงไปยังหุบเขาด้านล่าง จิ้นยี่จึงค่อยๆ หมอบคลานเข้าไปดู พอเห็นว่ามีอะไร นางถึงกับตกใจไม่น้อย เพราะภายในหุบเขามีกองกำลังติดอาวุธนับพันตั้งค่ายอยู่ที่นั่น สวีจิ้นยี่รีบส่งสัญญาณให้สหายล่าถอยออกมาข้างนอก จนกระทั่งพ้นรัศมีถึงได้เอ่ยถาม เหตุใดทหารมากมายถึงเข้ามาหลบอยู่ในนี้ได้เล่า ไม่ใช่ว่าก่อนที่ฮ่องเต้จะเสด็จ ต้องมีชุดตรวจสอบมาปิดกั้นพื้นที่ก่อนหรอกหรือ โธ่ พี่ใหญ่ อีกง่ายจะตาย ก็ถ้าคนตรวจสอบเป็นคนของชินอ๋อง ต่อให้เอาเข้ามามากกว่านี้ย่อมไม่ใช่เรื่องยาก จิ้นยี่ได้ยินเช่นนั้น ก็หัวเสียขึ้นมาทันที เพราะที่นางคิดว่าใหญ่ มันยังไม่ใหญ่ถึงขนาดนี้ บัดซบเอ้ย แล้วจะทำอย่างไรดีเล่าที่นี้ ท่านก็ไปกราบทูลฮ่องเต้เลยไม่ได้หรือ เจ้าพวกโง่ ถ้าข้าทำอย่างนั้นได้ จะต้องมาวุ่นวายอย่างนี้ทำไมเล่า ทั้งห้าคนได้ยินเช่นนั้นก็น่าสลดลงได้ แต่มองตามร่างบอบบางของจิ้นยี่ที่เดินไปเดินมา กระทั่งผ่านไปหลายอึดใจ ข้ารู้แล้วว่าจะต้องทำอย่างไร พอได้ยินจินยี่เอ่ยเช่นนั้น ทุกคนก็ทำตาโต พี่ใหญ่มีแผนแล้วหรือเด็กสาวไม่ตอบในทันที แต่มองไปยังทิศทางของหุบเขาด้วยแววตาชั่วร้าย ฮือฮือ จากนั้นจิ้นยี่ก็กวักมือเรียกสหายมารวมหัวกัน ก่อนจะอธิบายแผนการให้ฟังเป็นฉากฉาก สีหน้าของเด็กแต่ละคน ประเดี๋ยวตื่นเต้น ประเดี๋ยวครุ่นคิด ประเดี๋ยวตกใจ สลับกันไปมาอยู่หลายรอบ จนกระทั่งฟังกันจนจบ ถึงได้พากันแยกย้ายไปดำเนินการ ในตอนที่สวีจิ้นยี่กลับเข้ามาในกระโจม สวีจิ้นเหยาก็ช่วงชิงอันดับหนึ่งจากการทำขนมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่พอน้องสาวเล่าถึงสิ่งที่ไปพบเห็น ก็ทำให้นายกองเล็กๆ นั่งไม่ติด จิ้นยี่อาจไม่รู้ถึงความร้ายแรงของเรื่องนี้ แต่ไม่ใช่พี่ชายที่เป็นทหารในกองทัพมาหลายปี สวีจิ้นเหยารู้ได้ในทันที ว่าชินอ๋องไม่เพียงแค่ต้องการสังหารฮ่องเต้ แต่คิดกำจัดขุนนางที่อยู่ฝั่งพระองค์ไปพร้อมกันด้วย และดูเหมือนว่า ผู้คนที่นี่อาจจะถูกฆ่าปิดปาก ยี่เอ๋อ ไม่ได้การแล้ว พี่ต้องไปรายงานท่านแม่ทัพ พี่ใหญ่ พี่หงชิ่งเวลานี้อยู่ข้างพระวรกายฝ่าบาท ข้าแอบไปดูมาหมดแล้ว แม้แต่หงจ้านกับพี่หงเจียข้าก็หาไม่พบ และยิ่งช่วงเวลาเช่นนี้ จะเข้าใกล้พี่หงชิ่งได้หาใช่เรื่องง่าย อีกอย่างข้าไม่กล้าบอกท่านพ่อให้ไปบอกท่านอาหยวน เกรงว่าจะแตกตื่นกันไปใหญ่ พอได้ยินน้องสาวเอ่ยเช่นนั้น สวีจิ้นเหยาก็มีทีท่าสงบลง จิ้นยี่ถึงได้เอ่ยต่อ อีกอย่างนะ ข้าเองก็มีแผนแล้ว ท่านไม่ต้องเป็นห่วง แค่ดึงความสนใจของผู้คนเอาไว้ก่อนก็พอ หากมีโอกาสเมื่อไหร่ ข้าจะรีบบอกพี่หงชิ่งทันที สวีจิ้นเหยาที่ไม่เก่งเรื่องการศึก ได้แต่พยักหน้ารับคำน้องสาว แต่แววตาแฝงไปด้วยความกังวล สวีจิ้นยี่เข้ามาไม่นานก็กลับออกไป ส่วนจิ้นเหยาก็ต้องทำการแข่งขันต่อไป จนกระทั่งมาถึงช่วงสุดท้าย จากที่มีคะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งทุกรอบ มาตอนนี้ก็เหลือเพียงเล่นพิณเป็นอย่างสุดท้ายแล้ว เสียงพิณของสวีจิ้นเหยาทำให้ผู้คนมากมายต่างพากันมายืนรวมตัวอยู่จุดเดียว ทำให้กระโจมอื่นกลายเป็นกระโจมร้าง แม้แต่ดอกไม้สักดอกก็ไม่มีในตะกร้า เพลงที่จิ้นเหยาบรรเลง คือเพลงที่ชายหนุ่มกลั่นออกมาจากความรู้สึกภายใน ทั้งเรื่องความรักที่ไม่มีวันสมหวัง และเรื่องความเกลียดชังจากคนที่ตนแอบรัก ถูกแทรกเข้ามาในทำนองเพลง ทำให้หญิงสาวบางคนที่ยืนฟังอยู่ถึงกับหลั่งน้ำตา แต่ในขณะที่หลายคนกำลังตกอยู่ในภวังค์ ฮูหยินเจ้ากรมอารักษ์ก็พาเหล่าฮูหยินจากตระกูลขุนนางมากมายเดินเข้ามา พวกเราขอประท้วง และหนึ่งในนั้นก็ตะโกนขึ้น จากนั้นคนที่เหลือก็พากันตะโกนอย่างพร้อมเพรียง พวกเราไม่เชื่อว่าผู้ที่กำลังเล่นพิณอยู่ในเวลานี้คือสวีจิ้นยี่ ใช่ใช่ พวกเราก็ไม่เชื่อ พวกเราร้องขอให้มีการพิสูจน์ แล้วพวกท่านจะพิสูจน์อย่างไร มีบางคนที่ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุเริ่มตะโกนถาม ก็แค่ให้พวกเราเข้าไปดูว่าในนั้นเป็นสวีจิ้นยี่เล่นพิณอยู่จริงหรือไม่ แม้ว่าเสียงฮือฮาและเสียงวิพากษ์วิจารณ์จะดังแค่ไหน แต่เสียงพิณที่ดังออกมาจากกระโจมก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุด ข้ารู้มาว่าบุตรสาวตระกูลสวีผู้นี้ แท้จริงแล้วหาใช่กุลสตรีดีงาม ไม่เพียงนางจะทำอะไรอย่างคุณหนูทั่วไปไม่เป็น ยังคบหากับบุรุษชั้นต่ำมากหน้า มิหนำซ้ำยังเป็นคนอารมณ์ร้าย นิสัยไม่ดี นางไม่เหมาะสมจะได้ตำแหน่งท่านหญิงอันดับหนึ่ง พวกท่านทั้งหลายอย่าได้ถูกนางหลอก คำพูดของฮูหยินเจ้ากรมอารักษ์ทำให้สวีจิ้นเหลียวที่หลบอยู่มุมหนึ่งเดือดดาลขึ้นมาทันที ตอนแรกที่นิ่งเฉยเพราะรู้ความจริง แต่เมื่อเห็นบุตรสาวโดนดูถูก นายท่านสวีก็ทนไม่ไหวเฮอะ พวกขี้แพ้ชวนตี บุตรสาวพวกท่านสู้ยี่เอ๋อของข้าไม่ได้ ก็เลยคิดมาหาเรื่องงั้นหรือ ถือว่าเป็นฮูหยินของพวกขุนนางแล้วจะรังแกกันได้หรือไร สวีจิ้นเหลียวโกรธจนหนวดกระดิก ถลึงตามองสตรีในชุดอาภรณ์หรูหรากลุ่มใหญ่ด้วยความไม่พอใจ พวกข้าหาได้ใส่ร้ายบุตรสาวเจ้า จริงอยู่ที่ลูกๆของพวกเราสู้คนในกระโจมไม่ได้ แต่เจ้ากล้าสาบานหรือไม่ ว่าคนด้านในคือบุตรของเจ้า เหตุใดจะไม่กล้า ข้ากล้าสาบาน ว่าที่ผู้ที่เล่นพิณอยู่ตอนนี้คือบุตรแท้ๆของข้า พ่อค้าก็ยังเป็นพ่อค้าอยู่วันยังค่ำ หากสวีจิ้นเหลียวโง่งม คงไม่ร่ำรวยมาได้ถึงเพียงนี้ เหตุใดถึงจะไม่กล้าสาบาน ก็ในเมื่อด้านในคือสวีจิ้นเหยาที่เล่นพิณ แล้วไม่ใช่บุตรของเขาตรงไหน ก็แค่ตัดคำให้สั้นลง จากบุตรีเป็นบุตรเฉยๆ ก็แค่นั้น ทุกคนพอได้ยินคำสาบานของนายท่านสวีก็พากันพยักหน้ายอมรับ ลอบมองบรรดาฮูหยินของเหล่าขุนนางด้วยสายตาดูถูก ทำให้สีหน้าของฮูหยินเจ้ากรมอารักษ์เปลี่ยนเป็นกรุ่นโกรธ
อือ
คำสาบานของพวกพ่อค้ากลิ้งกรอก ผู้ใดหลงเชื่อก็โง่แล้ว คนต่ำช้าผู้นี้พลิกลิ้นกลับผิดเป็นถูกได้ง่ายได้ยิ่งนัก ไหนเลยจะมีศักดิ์ศรีเฉกเช่นพวกเรา ข้าจะบอกอะไรให้ เมื่อก่อนสวีจิ้นเหลียวผู้นี้เป็นเพียงบ่าวล้างเท้าให้ตระกูลขุนนาง พอได้ดิบได้ดีมีเงินหน่อยก็คิดว่าตนเองสูงส่ง ที่แท้ก็เป็นพวกเนรคุณคนที่ลักขโมยของบ้านเจ้านายมาขายทำทุน เสียงอุทานดังขึ้นทันทีที่ว่าฮูหยินเอ่ยจบ ผู้คนต่างพากันมองนายท่านสวีเป็นตาเดียว เมื่อถูกตอกย้ำถึงปมในอดีต สวีจิ้นเหลียวก็รู้สึกทั้งโกรธทั้งอับอายจนพูดไม่ออก ได้แต่ยืนอย่างโดดเดี่ยว ท่ามกลางสายตาเหยียดหยาม พร้อมกับเสียงพิณอันเศร้าสร้อยที่ยังดังอยู่ภายในกระโจม เฮ้ แล้วไม่ทราบว่าฮูหยินท่านนี้รู้ได้อย่างไร ว่าสามีข้าเคยทำอะไร และไม่เคยทำอะไร หรือว่าท่านก็เคยช่วยเขาล้างเท้ากันละเจ้าคะ มีเหตุผล มีเหตุผล จริงด้วยสิ แล้วฮาวาฮูหยินผู้นี้รู้ได้อย่างไรนะ ใช่ ข้าก็สงสัยอยู่ เสียงวิพากษ์วิจารณ์ของผู้คนดังขึ้นอีกระลอกใหญ่ พร้อมๆ กับสตรีใบหน้างดงามที่เป็นเจ้าของเสียงเมื่อครู่ เดินแหวกผู้คนเข้ามายืนข้างกายนายท่านสวี